สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ มา ตัดหญ้านะครับ มาเจ้าที่ใหม่นะครับ เข้ามาที่แปลงใหม่นะครับ ก็ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ มาขอพึ่งพาบุญบารมีมาอยู่อาศัยนะครับ กับท่านนะครับ แล้วก็มาขอโชค เจ้าที่ใหม่เลยนะครับ โดยอาจารย์ สมศรีนะครับ หวังว่ามาอยู่จะ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
อ่ะห้วยห้วยกินข้าวเด้อห้วยเด้อ
บุญบารมี ให้อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยไปหนาไปเจริญก่อนหนาให้ทงอยากนำไปด้วยทงเองนำให้รวยให้มันจงจงให้มันรวยไปหนายิ่งรวยยิ่งขึ้นไป โชคให้ลาภมากมายเด้อที่จะได้สมในใจปรารถนา โชคให้ลาภหลายเด้อวันนี้วันจะมานี่แหละคุณคุณคุยจนนำ สาธุ
ถึงพาบุญบารมีมาอยู่อาศัยก็ให้มันหมาน
หวาน
อาจารย์ใหญ่ครับเจออาจารย์ใหญ่ นั่น
เราเบียร์ก่อนรับแรกเดี๋ยวเราก่อน
หยอดหยอด
ตาย
นะก็ตามประเพณีนะครับ
ตายเอ้ยเดี๋ยวเราเด้อเดี๋ยวเราก็ลูกหลาน มาขออาศัยมึงพาได้บันนี้
อันนี้ไว้ผีผีหน้าปวกเขาวะ
ลูกหลานมาขอพึ่งพาบารมีให้ดีไม่แรงโชคลาภมากมายเด้อที่ไหนสมใจปรารถนาเด้อตา
เอ๊ะ แม่นไหมนาย
อ้าว
นั่น
ยายได้บัตร
อืม
ยายกินน้ำหวานได้บัตร
ว่าผี
อืม
ผีอยู่หน้าปวก
เออ
น้ำหวานเด้อให้ดีไม่แรงให้ลาภมากมายยายก็ได้
เออ เฮ้มันเข้ามากินแล้ววะ
อยากมากินมาอยู่มากินเด้อ
มีสิ่งที่เราก็ปักทางการให้มาขอบุญบารมีตาได้บัตร
เอา มาบอกเลขสามตัวตรงเด้อ
ขอสามตัวตรงๆแหละครับมาอยู่ใหม่มาอยู่ใหม่ขอเจ้าที่สามตัวตรงๆตัว
เออ พี่เนาะสามตัวตรงเลยเร็ว
กระดาษที่กันเดี๋ยวไม่เด็กที่อยู่ก็ให้มันแดง
แม่แค่แล้วพี่ชอบพี่เราจะถาม
แดง
จัด
น้ำไหนมีเด้อน้ำ น้ำมันคิดเราคนเอาเอากินเราน้ำนี่มีนะ เพื่อนเอา เพื่อน มันมัน แต่มันทำมาหากินได้รู้ได้ปัญหาชีวิต มันจะเดินไปไหนมันแสนสมเด้อ จะเดินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวอาจารย์จะขอ
อยู่ทางไหนเราบัด
นั่นแหละจุดนั่นแหละ เสียงไทย
ไปนะข้างบน
ข้างบน
มาคงเป็นใหม่เราข้างบน
เดี๋ยวเสียงทายนะครับขอเจ้าที่นะครับ เผื่อจะได้สามตัว
ขอให้สามตัวตรง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็น นะครับเป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ตัวตรงเด้อ ขาดเรื่องวันนี้มาเรื่องหูหมูเสร็จเลย เสร็จหูหมูจัดให้เลย อยู่
อืมสองนะครับท่านผู้ชม
เรื่องไหนน่ะ อยู่เดิมดู
สอง
สองอะไร
ตัวแรกสองนะครับตัวแรกสองสองอะไร
เดี๋ยวดูน่ะ สองมาแล้ว ถูกไปไข่ตัวนี่ พี่ออกมานี่
สอง สองนะครับท่านผู้ชมนะครับย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชม
เออมันมัดก่อน เปิดลองทิ้งทิ้งไว้ไว้ไป อืม ยังมือผมไปช่างแบบที่ที่เขา
น่ะถูกใจเหรอบอก
ถูกกันมาทุกคนน่ะหมู่ช่างกันน่ะ
สองนะครับตัวเลขสองนะครับ
แต่แต่ผมประทำช่างนะ
ต้องถือเกียรติตัวยุ่งคนเดียวกันสมหวัง
เป็นจอมปลวกโบราณนะครับท่านผู้ชมนะครับจอมปลวกโบราณ
ออกมาใส่หนอคนตัวก็เดือดออกคนอ่ำหัวสิออก
วันนี้วันนี้มาขอเจ้าที่นะครับขอเจ้าที่นะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
แล้วที่ผ่านไม่ออกนี่
ช่วงตะวันโผเพนะครับ เดี๋ยวได้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับได้ตัวไหนเราไปดูกัน
มันไฟดีมันก็ลงที่บาทมันแปดไม่แปดที่บาท
เอา ท่านผู้ชม
มีหามันเดินมาหาก็ตกงูหนึ่งก็ตัวก็จะมีแต่ไม่หาบทนี้
สองสอง
สองอีก
สองอีก
อืม เราต้องหาเด้อ
ใบสองห้าแต่ว่าหัวขึ้นมาแล้ว
หาหัวขึ้น
ไม่ไม่แปดกับศูนย์น่ะ
แปดกับศูนย์
เกาหลี
สองสองอะไรนะครับท่านผู้ชม เอาเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีมาอยู่มาอาศัยกะให้โชคให้หมานเอาเลิกเอาชัย อ่าถูกขอให้โชคโชคมันหมานเออ โอ้ยหนอ จะได้ทักจะได้ทวงลูกหลานมาอยู่มาพึ่งพาบุญบารมีนะครับมาพึ่งพาบุญบารมีอยู่ก็ขอให้ทำอะไรก็ให้กิจการรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น สาธุนะครับวันนี้ขอเจ้าที่นะครับเอา ดื่มน้ำดื่มท่ากินน้ำกินท่าเออ โอ้ ขนหัวลุกเลยนะท่านผู้ชมขนหัวลุกเลย เออ สองสองอะไรเนาะนี่เนาะ สองสอง สองสองอะไรนะครับ โอ้สองสองเก้า
สองเก้า
สองสองเก้านะครับ
เออสองสองเก้า
โอ้เก่าเก่าเขาว่ามาแรงในงวดนี้
เออเก้า มาแรงกัน เอาตัวนี้แหละสามตัวตรงเลยโลตัวสองเก้าตั้งหน้าตั้งหลังชอบข่าวถูกเต็มเต็มตีน
อืม สองสองเก้าเก้าสองสองเก้า
อืม
เอา เอาสองสองเก้า สองสองเก้านะครับเอาเออ
ไปยังให้ไปยัง
เออมาอยู่มากิน เอาลาเอา
ล่าระบาดนี้
เออจะที่จะทางให้ลูกหลานมาอยู่มาใส่ก็
โชคให้มันร่ำรวย
อยู่กินเจริญสุขมัน
รวย
อ่าถูกเนาะ
อย่าทุกข์อย่าจน
ไปได้
อย่าเจ็บอย่าไข้
ไปได้เก่าน่าจะเดินดูเรื่องตัว
ไปแม่ทำมาค้าขึ้นคนตักคนตุ่มคนโฮม
เอานะครับตัวเลขที่ได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย นะครับสองสองเก้านะครับสองสองเก้านะครับ
นำเอาโลดงวดนี้
ท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ นะครับย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ วันนี้ก็หวังว่านะครับมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ มาขอโชคนะครับ เข้ามาที่ใหม่นะครับ มาขอท่านนะครับ ขอพรจากท่านนะครับ หวังว่าท่านจะให้โชคนะครับ ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะครับ สองสองเก้านะครับสองสองเก้านะครับตัวเลข หรือท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหน นะครับเห็นตัวเป็นตัวไหนแต่ก็เห็นมันก็ยังไงก็ไม่เห็นเป็นสองสองเก้านะครับหรือจะเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้ สองเก้าเก้าสองนะครับ อ่ะตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองสองเก้านะครับสาธุนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ นะครับจากลากันไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตัวเลขที่ได้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สองสองเก้านะครับ